ครับพี่ไข่ โอ้ยเห็นอย่างนอกของเรา
ฮะ สวัสดีครับผมจับปลา
สวัสดีครับ เออ
จับปลายังเป็นไงยังไง
ปลาข้าโกน เอาออกว่าได้อยู่นี่ ปลาดุกตัวนึง
ขาก้น
จับปลาพี่น้องจับปลาบักท่องครับบักท่องบักท่อง ท่องถือไถอยู่เนาะ
สายยาเจ้าเป็นจังซั่นอีหลีติเว้ย
พญาโวเอา
โอ้ยนี่แหละท่องทรมันสองสามวันสิฉันนี่แมวมานี่
คืนนี้บ่ออกว่า บ่ออกเลย
จับปลาครับ
เห็นบ่ นี่แหละคือว่าท่องทรมัน
จะบอก จะบอกมาเฮาอ่ะ
สองสามวันสิฉันนี่แมวมานี่
เอาถิ่มลงน้ำ เอาน้ำกรอกมันออกบ่วะ
ปลายังอยู่นี่
ปลาดุกปลาดุกเร็ว
นี่
ตัวใหญ่วะ
ตรงเติบอยู่
ตรงเติบดู เฮ้ยเฮ้ยมึงกันนะ
ปลาดุกไปสั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีแห้งแต่กูว่า
หูสร้างบ่
ติงลงมาเลยพ่อที่ถูก
นี่ไหม
ไข่คุ้มมาปลาดุกอยู่ในโกนนะ
ดึงออกมาน้องน้องน้องดึงออกมา
มันก็ดึงหางเลยที
เขาขึ้นแล้ว
โอ้ย
นั่นละเออบาดนี้
โอ้ปลาดุก
คุบคุบ ไหน
จริงเลยตบหูเลยจริงเลย ตบหูเลยพี่
ตกเลยมาน้อง
เออ
อ่ะ
ใส่ตัวนี้ชู
พูดน่ะ เออแหละ
ไอ้เหี้ย ครับมาเลยครับจับปลา จับติดไข่
เดี๋ยว ต้องมีที่ไปที่มาหูแบบนี้
ยังอีกวะนี่
หูปลาไหล
เออ
เอียนครับ
รูเอียน
อยู่รอๆนั่นละ
ไฟอะไรคือเอียน
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
ปล่อยมันออก
ที่โกยเอาจริงหรือแจ้งเอาอยู่นี่
โอ้ยหมดแล้ว มือสีมือแล้ว
โจกเอาเลยรุ่นนี้บ่มีแท่ง
แหลมมันแหลมมันเห็นอย่างแหลม
ประดับขวด
ฮะ
ขายที่ยัง
แจ้งเอียนครับ ปลาก็บ่ค่อยมีพี่น้อง
ปลามาเยอะ
เอ้าคนนั้นคือบ่โบเนี่ยบัดนี้บอกสายปั่นแม่
แต่ปั้น กำลังสิจับปลาอยู่ครับกำลังหาปลาครับ
มือ
สายปั้นมาอีกนี่เลย
กำลังสิปั้นพวนมาหาโบอยู่
ยังออกพี่สิ
โอ้คือตีแม่งแต่กูบ้า เออมันพ่วงใส่กันดูเนาะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอาไงอี แกงเอียนไข่แกงเอียนถือว่าเนาะว่าเนาะ
บ่ถือก็ออกเยียบตัวนี้
ใช่ล่ะ
คิดว่า
กินมอให้โตนมอ
ฮะน้ำมันก็โยกโยกอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดว่าไม่ถูกก็ออก
เห็นปลาคอบ่หมุนไปครับ
ไหนแล้วขึ้นแล้ว
ยังขึ้นแล้ว
แล้วว่า
เฮ้ยน้ำหู
ปุ๊บปุ๊บมึงนี่นะที่มันอยู่เฮียนตัว
นั่นละ
อยู่บ่ อยู่
มันสูบบักจอบเลยว่าที่ใครกูไม่ได้กวนเอาตีนอกไปเนาะ
น่าจะบ่อยู่เด้อแต่มันแท่งสีมัน
อะไรอีกเท่านั้นอีกเท่านั้น
โอ้ตาย ต้นอยู่รอนี่เลย
ครับผม
ที่ไป
นั่นไปมาดู
ตายเยี่ยมเลยวะ นี่ หามือ
แจ้งถือถุงว่าเอียนรอนี่ติดไข่ครับ มือสมัครเล่นนี่
ว่าใส่วะ
มันได้พอต้มบ่กินเลย ปลาเย็น
ได้
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้ บางตบอยู่แล้วเย็นเลยอ้วนสิเนาะปลาอะไร
เอียนได้ยักตัวละเอียน
มีได้สองตัว
กำลังได้สองตัว
ตัวท่อนี่โป้นี่
เงี้ย
เอียนหน่อยครับมันแรงครับมันเลยตัวหน่อยเอียนหน่อย
บุกโมเมนต์ตี
มันเป็นน้ำ ฤดูกาลครับฤดูกาลมันฝนบ่ดี มันก็แรง
เย็นหัวหูนี่
จะหูเลยเว้ย
เอา
เอาคุณ
เราต้องมา
บักท่องได้เราบักท่อง
ได้ยีระเบิดยัน
เอียนหน่อย ตัวบักงี้ต้องเขียนนิ้วมือนี่
จับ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  จับท้องจับ
กลัวอยู่พญาโอ้มันเบิ่งหนังโป่งว่านเมียนมามันเลยไปบ้านบอกข้ากูหูแล้ว กูหูแล้ว บอกพญาโอ้
กินเขามันไปกินเขา
ไปกินข้าวคุยเอ้ยเบิ่งหนังโป่เมียกลับมาพอดีเลยอ่ะโอ้คิดออกแล้วพอดีนี่ไปยังอยู่ตีนกูนี่
มันไปซ่อมจับปลาเข็ง
เอาตีนลงเออลุนยัง
ยันออกพุ่นดิ
ฮะ
ยันออกพุ่นถือว่า
มันไปซ่อมจับปลาเข็ง
ปลาตัว
โอ้ยปลาดุกตัวนั้น โอ้เหยียบปลาดุกครับ
ปลาจับปลาซิ่วนอนเนาะ
เหยียบถือหัวปลาดุกว่ามันเอียง ตกไปมันเหยียบปลาไว้ดอกนี่
มันไปฟรี ยันรุดนี่ล่ะแจ้งว่าถือมันเอง
โอ้ยเป็นโมเมนต์เนาะ
ตัวน้อยมันได้แท่งมือถือ
มาถ่ายเบิ่งอีถ่ายแท่งให้เบิ่ง นี่เราก้นจำครับ
ไม่ขี่ว่ามันเขานะ
ตะกี้กับเดี๋ยวนี้บ่คือกันนี่ สิไปบอกยังถึงตะกี้เนาะ ตะกี้เขียวบ่ทันออกตัวเดี๋ยวนี้มันยังออกซั่น
มันคือบ่ขันน้ำมันบกน้ำ
แม่นว่าที่ดม ตะกี้ที่ดมดังบ่บาดได้ล่ะ บัดมามื้อนี้คือดังบาดบ่งี้ดมคอนกรีตเนาะ สายวัดครับวัดคอนกรีตอย่างเดียวครับ นี่ล่ะใช้ยาดมคอนกรีต
อารมณ์ปั้นนี้ อารมณ์ปั้นนี้
ปันนี้ได้มั้ย
มาสิละเอียน
ปั่นเลย ไหลลงไปบนรถ
ต้องกินรอพี่
ปีไหน
นี่มันนำปุ่นออกปุ่นออกอยู่เลยชู
นี่มันจะอยู่แถวนี้นะนี่เกียนนี่ เอาเที่ยงมั้ง
เอาหามันถือ
คุณมันเป็นเงาไฟคุณมั้ง
เดี๋ยวลงไปหมองนั้นด้วยไป
อย่าให้ลงไป
เดี๋ยวมันลงไปเลยเอาไปเลย
กันไว้กันไว้ กันไว้
ใส่ จับจับนะจับ ตัวบุ้งมันไง
โอ้ย
บุ้ย จริงเลย
หัว
ก็จะได้ก็หนีไปเฉยหนีไปนอนบ้านเฉยเลย
พี่โดมนะ
ยัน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 
มันเรียนบอกวัวไปบอกวัวมีแผนจะว่าหูดอกว่าหิวเขา
แม่นบ่
ห่วย จะว่ามันนอนเบิ่งหนังโป๊ว่านเนาะอัน
ตัว
ว่าเลยเมียมาไปกินเขาน่ะ
กินเขา
โอ้ยกูรู้แผนมึงแล้ว
เดี๋ยวไอ้เอารถไอ้ออกไปกัน
เป็นนายจะโบกนายมาขึ้น ฮะ
โอ้ยว่าจะโบกเหรอตั้งย่างได้กับดีตัว
เอา อุ้ยอุ้ย อุ้ย จักเทื่อมาขึ้นละ เอาบอกวัวนี่คือเก่าละมันปิดไฟที่เห็นที่เลือด เอาจับปลาก็บ่ได้บัดนี้ไข่เอ้ยมันจะบานมา
พ่อลงมาหาจับปลาหุ่นเนี่ย
รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อ้ไปที่ใคร
โอ ยตายเลยกู
ว่ามันต้องได้มันว่าซั่น
ได้เอียนเลย
ได้เที่ยงครับ
แห้งมวยก็คือ
ไม่โค้เขาหอมมาถมสิบโลนี่ตาหน่วย
บ่คือสิ
เอาที่เห็นมันเลี้ยงไก่ตีดีกว่านี่
มันบ่มีหูอีกติพี่
มันขึ้นไปนั่น
ครับ
มาสิได้ดี
อีสานบ้านๆนะครับหาอยู่หากินกันว่าไข่หำดำครับไข่ตั้งดำครับ โอ้บ่ผิดไข่ตั้งดำครับ
ถ้าฟังกูแน่เห็นจะว่าอะไร ฟังเสียงกูเนี่ย
ให้กูบอกน้ำในสูว่าสิ
กับสไปพี่หลอกน้อยหูหนวกครับ สายปั่นบ่ค่อยเว้าครับมื้อนี้บ่ถือเราปานใดสายปั่น สายปั่นลั่นทุ่ม
ขาออกตีน
แก่งครับเป็นแก่ง104ไปใช้นั่น เฮ้ย เป็นแต่ใดบ่เนาะเอียนเนาะ เอามันได้ต้มเด้อจานไข่
สีสูง
มันสิบ่ตกหูใส่โกยหูมึงไปทางไหนไป
เอา
โอ้พี่
ร้อย
นั่นละ
ทำมึงมาดิทำมึง
ถึงวะ มันซื้อขาดเบิดเลยเย็นจน
ไอ้หูไปทางไหนไปของโจง
ทำมึงมาดิโอ้
โอ้ยบิดคัก
ยังมัน บ่หูว่าเป็นเอียน
บิดคักว่ามันสิบ่ขาดเครื่องหัวจานไข่
ไม่เกี่ยวคือพญไพ่งูเหลี่ยม
โอ้แทงดังปุกปุกหัวเอียนนั่น
เฮ้ย หูมันมาอยู่นี่เด้อเนาะ
คนเอาโหลดคอยว่า
มันสิส่งนั่นตัว
คนมันบ่เลี้ยวบักจอบหรอก
แต่หนูว่าเมื่อคืนนี่คือคนอยู่
เบิ่งจานไข่เบิ่งปลาดูปลา
เห็นบ่
โอ้มันลงมาหัวสูบเนาะมันบ่เจ้าของแม่เจ้าของงานแม่มันลงมาหัวสูบบ่นี่แม่ แบกสูบขึ้นพอดีแล้ว
บ่อยโลกเราเอาขอถุงมือแค่ถุงเดียวอย่านั่งเลือกปลาเลย
นี่ดิตายมาเบิ่งแม่นูเอียนบ่นี่ เห็นบ่ แม่กูจึงปึ้งอยู่นี่
ให้คุณ
เห็นบ่
ไอ้เสียที่เขียวแม่
บ่แม่นบ่แม่นหูหากินมัน
ฮะ
หูหากินเรียน
ไอ้นี่เสียที่
หูหากินหูหากิน
ไทยอยู่ท้องถือไทยเนาะท้องบ่ปากบ่บอกเว้ย
ลาเขาว่าต้องทรมานอีก2-3 วันมันจะฉันแววมันนี่ที่จะกินไม่กินกับหมูส่ง
มาพี่น้องมาจับปลามาพี่น้องมา
บ่ค่อยได้ดอกครับบ่ค่อยมีมันแรง ก็ได้ปุ่น
ยาได้กินนี่ละ พี่น้องกิน
มา ปีนี้แรงเคยกินแกงกินปุ่นพี่น้อง
เจ้าเปิดวงหล่นมีหอดกบเนี่ยอยู่นี่เมื่อคืน เปิด
โอ้ยเอาไข่กันนั่นลงว่า บอกว่าอย่าลงมาหน่อยไปคัดปลาหน่อย อุ้ย
ปลาน้องนี่ปรุงไปอย่างดีเลยลุงใส่รสดีดิเทน้ำใส่ถังไว้พร้อมใส่รสดีดิ
ปุ่นมีหอดหัวฝ้อยเต็มอยู่ทั้งปุ่น
นั่นเจ๊มีแต่ปองเก่าเจ๊น่ะ
มีครบทุกอย่างครับอยู่นี่ตานี่ ศูนย์รวม เป็นไงผี สรุปผลการทดลอง
มันคือ สิบ่ได้กิน
หูหายแล้วนะ บ่ได้ดอกว่าสันจานไข่แซงจะได้คือบ่แม่นแท้ เนาะจะได้คือแท่งขี้ไหลแต่ว่าโว้เนาะต้องเรียนไหม ขนาดจอมโว้มันปิดไฟแท่งยังแท่งเขาได้เว้ย โอ้
นี่ได้หู้แม่
หู
ลงไปพุ่นน่ะ
ปากเอาปากบดีมันซะ กะตำนี้ได้พี่น้องมามึง
ครับผมกราบสวัสดีครับผมทำนี่หลับโอ้เมื่อย
เมื่อยจอนไข่เมื่อยครับ ปลาก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มันสวนม่อนนะครับชุมพลบุรีมาจับปลานำกันนี่ผ่านไปผ่านมา
ลงไปทางกินเจ้า
นี่นะครับ
ตีน้อง
แก่ง104ขอกราบสวัสดีครับอย่าลืมกด ติดตามนะครับหมูอู๊ด Channel